ารย์คะพูดเรื่องจริงทำไมคนส่วนใหญ่รับไม่ได้คะ
มันเกิดจากสันดานมันไง มันอยากจะทำสิ่งนั้นตามความพอใจของตัวเองไง เราทุกคนเนี่ยปรารถนาอยากจะทำตามความพอใจของการกระทำของตัวเองเวลามีใครมาพูดอะไรที่มันจริงอ่ะและเรายังทำสิ่งนั้นอยู่ สมมุติมีคนบอกว่าเล่นไพ่มันผิด มันบาปนะมันตกนรกนะอีคนเล่นไพ่ก็จะบอกว่าไงมันจะบาปอะไรกูก็นั่งเล่นอยู่ทุกวันเงินกูก็ได้เป็นประจำกูเป็นเจ้ามือเองนั่งเก็บตงเนี่ยสบายจะตายรวยเงินทองเยอะแยะไหนบาป เพราะอะไรมันหาข้ออ้างในการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยชอบทำในการเล่นสิ่งนี้ต่อไป เพราะสุดท้ายแล้วเวลาใครพูดความจริงมันจึงไม่ยอมรับเพราะอะไรมันขัดแย้งกับผลประโยชน์ของตัวเอง เหมือนอาจารย์พูดเรื่องร่างทรงหมอดูสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเดรัจฉานวิชาด้านไสยศาสตร์ ว่าการอ้อนวอนร้องขอรอผลโดนบันดาลพอเวลาพูดเรื่องนี้ปุ๊บก็เป็นไงออกมาดิ้นกันทั้งประเทศชักดิ้นชักงอจะเป็นจะตายเพราะอะไรมันยอมรับความจริงไม่ได้ทำไมถึงยอมรับความจริงไม่ได้เพราะมันทำสิ่งเหล่านั้นอยู่ไงมันเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านั้นอยู่มันหาผลประโยชน์หรือแสวงหาประโยชน์จากสิ่งเหล่านั้นอยู่จึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำอะไรทำให้เขายอมรับความจริงในเรื่องนั้นไม่ได้ คนที่ยอมรับความจริงในเรื่องนั้นได้มีอยู่สองกรณีหนึ่ง ทำอยู่แต่เห็นตามความเป็นจริงว่าไม่กอบด้วยประโยชน์ขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเดินออกจากความเห็นผิดนั้นได้เพราะมองเห็นโทษจากความไม่จริง กับกรณีที่สองคือเขาไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วเขาจึงฟังแล้วมีเหตุผลเขาจึงเดินออกจากสิ่งเหล่านี้ได้ทันทีเดี๋ยวนี้ตอนนี้เพราะเขาพิจารณาทุกอย่างในชีวิตเขาอย่างมีหลักเกณฑ์หลักการหลักเหตุหลักผลอยู่แล้ว ดังนั้นมันจะมีสองกรณีในการที่เขาจะเดินออกจากความเห็นผิดหน้าที่พวกเราทุกคนคือเดินออกจากความเห็นผิดเหล่านี้ให้ได้เร็วที่สุดในปัจจุบันเพื่อเราจะได้อะไรมีสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตอย่างตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ทุกวันนี้พวกเราใช้ชีวิตอย่างตั้งอยู่บนความประมาทเราจึงไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมรับความจริงว่าสามีภรรยาของเราเนี่ยกำลังนอกใจเราไม่ยอมรับความจริงเราไม่ยอมรับความจริงว่าลูกเราเนี่ยกำลังทำให้เราผิดหวังเราไม่ยอมรับความจริงว่าลูกเราไม่เก่งพอเราไม่ยอมรับความจริงว่าลูกเราไม่ดีพอเราไม่ยอมรับความจริงว่าลูกเราเป็นคนเลว ลูกฉันดีลูกฉันดีเราจะพูดอย่างนี้ตลอดเวลาลูกฉันเป็นคนดีแต่สุดท้ายลูกดีไหมถ้าดีลูกจะติดคุกไหมถ้าดีลูกจะโดนจับไหมเห็นไหมแต่ลูกฉันเป็นคนดีเสมอเพราะอะไรลูกฉันเนี่ยเรียกว่าอะไรไม่ยอมรับตามความเป็นจริงผัวฉันดีเสมอใครจะมาพูดว่าผัวฉันนอกใจถ้าไม่มีหลักฐานประจักษ์ฉันไม่เชื่อ ผัวฉันดีเสมอเห็นไหมเพราะอะไรผัวฉัน จะน่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของฉันของอันนั้นดีเสมอรถฉันต้องดีกว่ารถคนอื่นบ้านฉันต้องดีกว่าบ้านคนอื่นผัวฉันเมียฉันต้องดีกว่าของคนอื่นสังเกตตัวเองไหมเวลาคนมีรถลองสังเกตตัวเอง เวลาเดินจากรถเนี่ยมันจะมีอีโก้เล็กๆสมมุติเราไปเดินเนี่ยสมมุติเราขับรถเบนซ์ก็ได้ขับรถเบนซ์แล้วไปเจอวีออสขับข้างๆนะเราจะชูคอมากเลยจะพยายามกดปุ่มปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ให้รถข้างๆมันมองเห็นรถเราอะว่าเราเนี่ยขับรถเบนซ์พยายามจะเดินให้คนเห็นเดินหมุนรอบรถดูล้อดูอะไรทั้งที่มึงก็เพิ่งออกจากปั๊มมาเมื่อกี้นี้บางคนเพิ่งตรวจสภาพรถมาเมื่อกี้นี้แต่เวลามีคนยืนอยู่เยอะก็ต้องพยายามสำรวจตรวจตารถตัวเองนิดหนึ่งเพื่ออะไรเป็นการแสดงอัตตาตัวตนเป็นการแสดงอีโก้ของตัวเองโทรศัพท์เครื่องใหม่ซื้อมามึงใส่โทรศัพท์ในกระเป๋าไม่ได้มึงต้องวางไว้ข้างๆเพื่อให้คนเห็น เพื่ออะไรเพื่อโชว์ว่าฉันซื้อ iPhone รุ่นใหม่มา พอเวลาโทรศัพท์อะไรเปิดตัวใหม่สังเกต iPhone นะทุกคนจะโชว์โทรศัพท์ตัวเองหมดมันจะพยายามไม่ยัดเข้าไปในกระเป๋าเพราะอะไรมันกำลังโอ้อวดอัตตาตัวตนกระเป๋าเหมือนกันแบรนด์เนมอย่างดีซื้อมาใหม่จะต้องอวดจะต้องโชว์เพราะอะไรมันโชว์ความเป็นอัตตาตัวตนของตัวเองเนี่ยคือความหิวกระหายในการอยากโชว์อยากแสดง อยากแสดงอะไรอยากแสดงความมีความเป็นความอัตตาตัวตนเป็นกิเลสตัณหามานะทิฏฐิว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นเขามันพยายามอยากจะอวดจะได้คำถามเมื่อกี้เรื่องอะไรนะ
ผมก็ว่างไปแล้วครับอาจารย์ เอาทำไมคนเราพูดเรื่องจริงทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับคะ
เนี่ยปัญหาที่เราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงเพราะเรื่องแบบนี้แหละเรื่องที่เราไม่ยอมรับเพราะเราคิดว่าของของเราต้องดีกว่าของคนอื่นเขา เห็นไหม แม้บางทีมันไม่ดีนะแต่เราก็จะปรุงแต่งให้ดีกว่าเสมอ เราเคยเป็นไหมเวลาไปเที่ยวอ่ะเที่ยวต่างจังหวัดอ่ะเวลาไปเที่ยวมาแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นต้องไปทำงานอ่ะ เมากระชอนกระจายวันนั้นไม่ต้องทำงานอ่ะมัวแต่เมาโอ้อวดตัวเองว่าไปเที่ยวอะไรมาหรือบางคนเนี่ยเคยไปเที่ยวญี่ปุ่นมาเราเคยไปเที่ยวเมื่อปีมะโวอ่ะไปเที่ยวมานานมากแล้วแต่วันนี้คนนี้พูดโอ๊ยตรงนั้นฉันไปมาแล้วโอ๊ยตรงนี้ฉันไปมาแล้วเห็นไหมมันจะต้องเอาตัวเองไปโอ้อวดให้เหนือกว่าคนอื่นเสมอว่าฉันก็เคยไปมาแต่ความเป็นจริงอาจจะไม่ได้ไปทุกที่แบบนั้นอ่ะอาจจะเคยได้ยินได้ฟังมาแต่เป็นไงโกหกตอแหลใส่เข้าไปเพื่ออะไรให้มันดูว่าตัวเองเนี่ยเหนือกว่ากับการเดินทางนั้นกับการไปเที่ยวเล่นที่นั่นเห็นไหมเนี่ยมันเลยไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าเราจริงแค่ไหนมีแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเหมือนที่พวกเซลล์ก็เหมือนกันเนี่ยตัวดีเหมือนกันบางทีเนี่ยทำเกินเลยพูดเกินเลยกว่าความสามารถของสินค้าที่ตัวเองขายได้ก็อะไรโอ้อวดสินค้าซะโอ้โหใหญ่โตอลังการแต่ความเป็นจริงทำได้ไหมทำไม่ได้สุดท้ายสินค้านั้นเอาไปใช้ที่บ้านลูกค้าลูกค้าทำไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเขาว่ากลับมาด่าเราไหมกลับมาด่าเราว่าสินค้าเราไม่ดีจากอย่างที่พูดเห็นไหมการที่ไปโกหกตอแหลเกินกว่าความเป็นจริงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามันได้แค่นี้เพราะอยากได้อะไรอยากได้เงินทองอยากได้โบนัสอยากได้ยอดขายอยากได้คอมมิชชั่นจนลืมไปว่าเรากำลังพูดเกินกว่าความเป็นจริงเนี่ยการไม่ยอมรับตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นการที่เรายอมรับตามความเป็นจริงย่อมไม่นำความทุกข์ร้อนมาสู่ชีวิตเราแต่ใครยอมรับตามความเป็นจริงได้คนนั้นย่อมมีความสุขนำมาสู่ชีวิตเราเพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคนยอมรับตามความเป็นจริงให้ได้อย่าไปฝืนกับความเป็นจริงอย่าไปฝืนกับหลักสัจจะความจริงของโลกอย่าไปฝืนกับหลักสัจจะความจริงที่ทุกอย่างเนี่ยมันเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดาถ้าเรายอมรับทุกอย่างตามความเป็นจริงได้เดินไปทุกอย่างตามความเป็นจริงได้ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตไอ้ตัวนั้นแหละจะเป็นผลย้อนกลับมาหาเราในทางที่ทำให้ตัวเราเองมีความสุขในปัจจุบันได้อย่างแน่นอน
ครับ อาจารย์เคยสอนบอกว่าไม่ให้ยินดียินร้ายกับเรื่องของการเกิดนะครับ แล้วก็แต่ว่า